สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ จ๊ะเอ๋ CHANNEL ที่ทะเลน้ำจืดนะครับตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับตอนนี้เปิดให้ท่องเที่ยวแล้วนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับในช่วง ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับจนถึงเย็นและค่ำเลยละครับมาดูบรรยากาศนะครับในยามเช้านะครับ ว่าที่นี่นะครับสวยงามขนาดไหนนะครับมาเที่ยวกันนะครับท่านผู้ชม ในช่วงเช้าๆก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมานะครับแต่ว่าสายๆนะครับบ่ายค่ำนะครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงในช่วงเย็นนะครับจะมาอัปเดตให้รับชมอีกครั้งนะครับ นักท่องเที่ยวจะมาเยอะมากนะครับมาเล่นน้ำที่ทะเลน้ำจืดนะครับ ตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับผม ก็มีของขายนะครับให้รับประทานนะครับมาท่องเที่ยวแล้วก็มีห่วงยางนะครับให้เช่าด้วยนะครับผม ยี่สิบบาทเท่านั้นนะ ว้าวถูกมากเลยนะครับท่านผู้ชมยี่สิบบาทนะครับลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องได้เลยนะครับเล่นน้ำที่ทะเลน้ำจืดนะครับผม ยี่สิบบาทนี้เล่นได้กี่ชั่วโมงครับผม ตลอดเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เถียงนาน่ารักนี่นะครับกระท่อมนี้นะครับห้าสิบบาทใช่ไหมครับ ห้าสิบบาทก็ตลอดเหมือนกันใช่ไหมครับ ครับผมมาเที่ยวกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะครับฟังเสียงสดนะครับเสียงลมจากธรรมชาติก็ขอโทษขออภัยนะครับลมอาจจะแรงไปนิดนึงนะครับผม และแล้วเย็นวันนี้นะครับผมจะอัปเดตให้รับชมนะครับว่า มีนักท่องเที่ยวมามากมายขนาดไหนครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับจะเยอะนะครับลูกค้านะครับ วันปกติก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ครับแม่ค้าบอกว่าบ่ายๆนะครับท่านผู้ชม มาเที่ยวชมนะครับมาเล่นน้ำนะครับผม ห่วงยางเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับผม ลอยน้ำเล่นสนุกสนานเลยละครับยันกลับเลยนะครับแล้วก็เอามาคืนนะครับเอามาคืน เจ้าของร้าน แล้วก็เถียงนานะครับผม กระท่อม นะครับ ริมเขื่อนป่าสักนะครับหรือที่เราเรียกว่าทะเลน้ำจืดนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel นะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกับจ๊ะเอ๋ Channel ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับจะมาอัปเดตให้รับชมนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเลยนะครับในช่วงบ่ายๆไปนะครับ เที่ยงๆนะครับก็จะมีลูกค้ามา บ๊ายบายแล้วพบกันนะครับ โอเค